สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
พอสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะจ๊ะ เราสองคนกลับมาอีกแล้วนะคะ ทุกท่านพบกับพี่โสพลสุภมังมีและน้องหมี Infinity Podcast จ้า
สวัสดีครับ
โอ้โห สัปดาห์ที่ผ่านมานี่มันหลายเรื่อง
วันที่เราอัดการวันนี้วันพฤหัสที่3เมษายนตลาดหุ้นอเมริการ่วงระนาวนะครับเปิดมารู้สึกว่าแดงแดงเถือกเลยนะถ้าจำไม่ผิดที่เห็นเมื่อกี้นะครับที่เขาโพสต์กันก็คือพวกแบบ Apple ลดไปเกือบ 10% เนาะ Microsoft 3% Nvidia แบบ 6-7% Amazon แบบ 8 อย่างเงี้ยคือแบบโอ้ไปหมดแล้วนะครับเหตุผลเพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะว่าเมื่อเช้าลุงทรัมป์ก็ประกาศขึ้นกำแพงภาษีโดนหมดเลยทุกประเทศตอนแรกเรารู้ว่าตอนที่เขาแบบหาเสียงเนาะส่วนใหญ่แล้วจะพูดถึงประเทศจีนเป็นหลักแต่หลังมาก็จะเริ่มมีแบบแคนาดาเม็กซิโกอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นชายแดนติดกันเขาจะพูดถึงแบบ immigration ต่างๆเนาะ แล้วก็จีนก็ยังเป็นหลักแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะแบบประเทศไทยอ่ะไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกอะไรเงี้ยครับเพราะรู้สึกว่ามันห่างไกลมากแล้วก็เราก็เป็นพันธมิตรมาโดยตลอดสุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะเมื่อเช้าก็ทรัมป์ก็ประกาศเนาะก็โดนกันทั่วหน้านะครับไทย37อ่ะเวียดนาม40กว่าว่าหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วมันแบบ โหมันเยอะมากนะแล้วเราก็รู้สึกว่า น่าสนใจดีนะครับผมว่าก็ทำไมทรัมป์ถึงทำแบบนี้ เนาะก็เลยไปหาอ่าน article มาอันหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบมันเป็นทฤษฎี ที่น่าสนใจดีที่เขาเอามาอธิบายเขาบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นทฤษฎีที่เรียกว่า Madman Theory นะครับทฤษฎีหมาบ้าหรือว่าทฤษฎีคนบ้าคนคลั่งนั่นเองนะครับผมก็เขาก็เลยเอามาอธิบายว่าที่จริงแล้วว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่อ่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวอาจจะมาอธิบายให้ฟังว่า มันคืออะไรนะครับแล้วก็มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมแล้วเกิดขึ้นมาก่อนแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะมาคุยกันเนาะตอนนี้ครับก็อย่างที่ว่าไปเนาะก็ตอนนี้ประกาศขึ้นกำแพงภาษีไปละสุดโต่งถ้าจำไม่ผิดวันนี้หุ้นไทยลงไปประมาณ10จุดมั้งแต่ว่าก็ ไม่ได้มียังไม่ได้มีอะไรนะแล้วก็นายกเองอุ๊งอิ๊งเองอะไรเงี้ยครับก็มีพูดคุยกับแล้วก็แถลงเนาะบอกว่าเดี๋ยวจะมีไปเจรจากับอเมริกาอะไรครับว่าต่อไปจะทำยังไงดีจะอาจจะแบบซื้อของ อเมริกาเพิ่มขึ้นหรือลดภาษีนำเข้าบางตัวหรืออะไรเงี้ยครับก็คงต้องคุยไปเจรจาไปนะครับแต่ว่านั่นแหละก็คือ ที่บอกครับก็คือว่าทุกประเทศนะเมื่อเช้าเนี่ยโดนหมดเลยนะครับผมก็ตลาดหุ้นก็ร่วงๆกันไป ก่อนหน้านี้ครับตอนที่เขาหาเสียงอ่ะตอนที่ทรัมป์หาเสียงเนาะ เขาจะพูดถึงแบบจีนอะไรเงี้ยเป็นหลักแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนก็จะคิดว่าเอ้ยแบบไม่ทำหรอกเพราะว่าเฮ้ยทรัมป์ส่วนใหญ่มันก็จะแบบพูดอะไรเงี้ยพูดแล้วก็พูดแล้วก็เปลี่ยนพูดแล้วก็เปลี่ยน เป็นตลอดใช่ปะเขาก็แสดงให้เห็นเนาะว่า เขาอาจจะบ้าจริงๆก็ได้เขาอาจจะคลั่งจริงๆก็ได้เขาอาจจะแบบทำเพื่อ ประชาชนชาวอเมริกาเขาเรียกมันว่า Liberation Day เนาะเป็นการปลดปล่อยอเมริกาให้เป็นอิสระจากการขาดดุลการค้าแล้วก็มีเอกราชด้านเศรษฐกิจของตัวเองนะครับก็ทรัมป์ก็ประกาศขึ้นยกแผงเลยมีผลวันที่9เมษายนวันนี้วันที่3ที่เราอัดกันก็อีกประมาณ1อาทิตย์นะครับแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องไปพูดคุยเจรจาระหว่างนี้นะเพื่อหาทางออกว่าจะค้าขายกันยังไงดีถ้าอ่านพาดหัวข่าวหรือว่าดูแค่สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ย การกระทำของเขาในการขึ้นกำแพงภาษีแบบกวาดแบบนี้มันเหมือนคล้ายเป็นความบ้าคลั่งอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเหมือนคล้ายกับเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะทำตามอำเภอใจหรือเปล่าเป็นเด็กแบบ เป็นผู้ใหญ่ในคราบเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบที่ทำแค่พอรู้สึกแบบสะใจอะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะแต่ถ้าถอยออกมาก้าวหนึ่งนะครับแล้วก็ ลองตั้งคำถามใหม่ แล้ว คิดนะว่าเฮ้ยที่จริงแล้วอะ หรือว่านี่มันเป็นการวางหมากที่ทรัมป์มันคิดเอาไว้วะ มันอาจจะเป็นการแกล้งบ้า ตามหลักแนวคิดของรัฐศาสตร์ที่ชื่อว่า Madman Theory นะครับนี่เอง แล้วก็ Madman Theory เนี่ยคืออะไร Madman Theory เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์การต่อรองไม่ใช่ของใหม่เนาะในโลกของการเมืองต่างประเทศนะคือย้อนกลับไปในช่วงยุคสงครามเย็นนะครับ คนแรกที่พูดถึงทฤษฎีนี้อย่างจริงจังก็คือประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันเนาะโดยมีจุดมุ่งหมายให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะ เวียดนามเหนือในตอนนั้นเนาะเชื่อว่าเขาเนี่ยพร้อมนะครับที่จะทำอะไรที่แบบสุดโต่งในทุกเมื่อเลยนะครับแม้กระทั่งแบบจะกดปุ่มนิวเคลียร์อะไรเงี้ยเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยอมถอย นิกสันเนี่ยต้องการสร้างภาพนะว่าเขาเนี่ย โอ้โห unpredictable ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ไม่รู้เลยว่ากำลังคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับเขาอยากให้ศัตรูคิดว่าเขาแบบโอ้โหแบบเป็นคนที่คลั่งมากบ้ามากแล้วก็กล้าตัดสินใจแบบดุดัน พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะมานะครับ ไม่ว่า บ้าจริงหรือไม่ก็ตามเนี่ยแนวคิดเนี่ยก็มี รากลึกเนาะมาจากนักปรัชญาอย่างนิโคลอ มาเกเวลลี่นะครับที่เขาเคยกล่าวว่า บางครั้งการแสร้งทำเป็นคนบ้าก็อาจจะเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดนะครับนี่ก็คือเหมือนคล้ายกับย้อนกลับไปอีกก่อนหน้านิกสันเนาะแต่ว่านั่นคือเป็นแนวคิดเฉยๆแล้วก็นิกสันเนี่ยก็หยิบมาแล้วก็มาใช้นะครับในช่วงต้นของสงครามเย็นแล้วก็ นักยุทธศาสตร์นะครับอย่างแดเนียลเอสเบิร์กแล้วก็โทมัสเซลิงเนี่ยก็ เคยพิจารณาถึงข้อ ดีของการแสดงภาพลักษณ์ของการเป็นคนแบบคลั่งเหมือนแบบนี้เหมือนกันนะในสถานการณ์ที่ต้องใช้ต่อรองหรือว่าใช้ในการบีบบังคับผู้ต่อสู้หรือว่าคู่แข่งอะไรเงี้ยครับเซลิงเนี่ยก็เขียนไว้ในหนังสือ The Strategy of Conflict เนาะเขาบอกว่าการมีเหตุผลอย่างเคร่งครัดและการแสดงออกอย่างชัดเจนไม่ใช่ข้อได้เปรียบเสมอไปในสถานการณ์ของความขัดแย้งหมายถึงว่าเมื่อเราทำบางอย่างอย่างมีเหตุผลเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าเราจะทำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงออกอย่าง unpredictable เนี่ยอาจจะเป็น ทางที่ดีอาจจะแบบช่วยทำให้เรามีข้อต่อรองที่ แข็งแกร่งมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เขาก็เลยพูดต่อนะครับว่าการ ทางปฏิบัติเนี่ยนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็แต่ว่าเขาก็บอกว่า madman theory อะไรประมาณเนี้ย มักจะล้มเหลว มากกว่าได้ผลนะครับผม โดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายเนี่ยรู้ทันนะครับว่าคุณกำลังแกล้งบ้าอยู่นะครับ ที่จริงเนี่ยย้อนกลับไปก่อนที่เหตุการณ์ในการขึ้นกำแพงภาษีครั้งนี้เนาะ ในปี 2017-2018 ตอนนั้นที่ทรัมป์เนี่ย เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีความ เขาเรียกว่า ความ บ้าคลั่งของตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งอะจำได้ไหมตอนที่ทรัมป์ทะเลาะกับคิมจองอึนอะ ที่แบบ โอ้โหแบบเปิดฉาก คุยเขาเรียกว่าข่มขู่กัน อย่างแบบดุดันนะแบบเป็นวาทกรรมที่แบบโอ้โหแข็งกร้าวเลยแบบโอ้ย จะยิงกับเกาหลีเหนือแน่นอนนะตอนนั้นแบบทุกคนแบบ คิดว่าทรัมป์แม่งเอาแน่อะไรเงี้ยขู่แบบบอกว่าจะเผาเกาหลีเหนือด้วยไฟและพลังแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนเลยประมาณนี้เขาเรียกคิมจองอึนว่าแบบ Rocket Man เนาะแล้วก็พูดตรงๆว่าสามารถที่จะลบเกาหลีเหนือออกไปจากแผนที่โลกได้เลยนะครับแบบทำลายเกาหลีเหนือให้หายไปได้เลย destroy แต่ไม่นานหลังจากนั้นครับก็เหมือนคล้ายๆกับสถานการณ์ก็พลิกกลับเขาก็กลับไปจับมือกับคิมจองอึนนะแล้วก็มีประชุมสุดยอดกันหลายครั้ง มีภาพสวยๆออกมานะครับแล้วก็ แต่ว่าผลลัพธ์เชิงนโยบายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะเหมือนคล้ายๆกับว่าสุดท้ายก็แบบเป็นการข่มขู่เพื่อที่จะให้เกาหลีเหนือเนี่ยหยุดยิงนะครับหยุดซ้อมขีปนาวุธ ก็ทำก็เหมือนสำเร็จอีกกรณีหนึ่งคือเป็นการเจรจาเกาหลีใต้นะเขาแบบสั่งทีมเจรจาของเขาเลยนะบอกว่าเอ้ยเนี่ยให้ไปบอกฝั่งเกาหลีใต้ว่าเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่แบบคนบ้านะ madman ที่พร้อมจะยกเลิกข้อตกลงแบบทุกเมื่อเลยสามารถที่จะแบบ pull the plug อะไรเงี้ยครับแล้วก็บีบให้เกาหลีใต้เนี่ยยอมอ่อนข้อแล้วก็ตกลงตามข้อสัญญาเนาะแล้วก็ใช้ภาพลักษณ์ของความไม่แน่นอนเนี่ยเป็นกลยุทธ์ของการต่อรองนะครับแม้ข้อตกลงใหม่ที่เขาได้เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบแตกต่างจากข้อตกลงเก่ามากนะแต่ว่า ก็ถือว่าเอ็นเอียงมาทางผลประโยชน์ของอเมริกามากขึ้นแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปนะครับก็ทรัมป์เนี่ยอาจจะฟังดูตอนนั้นอาจจะดูไม่ค่อยมีเหตุผลนะสายตาคนอื่นแต่เขาเลือกที่แกล้งจะบ้าอย่างมีเหตุผลแล้วก็มีแบบแผนและใช้ความบ้าคลั่งตรงนั้นนะเป็นเครื่องมือทางการต่อรองในการเมืองนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับ คนก็เลยมองว่าเอ้ยหรือว่าเขากำลังทำแบบเดียวกันอยู่นะครับการตั้งกำแพงภาษีแบบเหวี่ยงแหแบบเนี้ยไม่สนผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกหรือว่าแบบ ไม่รู้ว่าจะสร้างไอ้ depression หรือเปล่านะในอเมริกาแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ แค่ความบ้าเนาะแต่เป็นกลยุทธ์การเปิดไพ่เพื่อจะให้ประเทศอื่นๆเนี่ยเข้ามาเจรจาต่อรองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนคล้ายกับว่าหลังจากตอนเนี้ยพอมีข่าวไปสักปุ๊บเนี่ย1อาทิตย์ใช่ไหม รวมถึงบ้านเราด้วยเนาะก็ต้องเข้าไปปรึกษาแล้วก็ต้องแบบคุยกันในประเทศแล้วเอ้ยจะทำยังไงดีจะนู่นจะนี่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปคุยกับอเมริกาแล้วก็หลังจากนั้นก็หาทางออกกันว่าจะซื้ออะไรเพิ่มจากอเมริกาไหมลดภาษีนำเข้าบางตัวไหมอะไรเงี้ยครับคือถ้าไม่ต่อรองก็โดนภาษีไปแต่ว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ consume เยอะมากนะมีกำลังซื้อเยอะแล้วก็ถ้าสมมติไม่มีอเมริกาอะไรเงี้ยครับของอย่างในเอเชียอะไรเงี้ยเราถือว่าเป็นแหล่งผลิตสินค้าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติไม่มีผู้บริโภคอะของที่เรามีอยู่ในมือมันจะล้นตลาดมากไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกที่เราผลิตอะอย่างผลไม้สินค้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างแบบฮาร์ดดิสก์หรือว่าอะไรเงี้ยครับอย่างประเทศไทยเอง อย่างประเทศอื่นนะครับสินค้าก็จะแตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าสมมติไม่มีตลาดไปขายอะแล้วมาขายกันเองอะไรเงี้ยมันก็เหมือนประเทศที่แบบเป็นผู้ผลิตแล้วไม่รู้จะไปขายให้ใครเพราะว่าแหล่งผู้บริโภคมันอยู่ที่นู่นเนาะมีงานวิจัยครับอีกอันหนึ่งเขาบอกว่ามานัสนะครับเป็นศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์ของ Penn State แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์แบบ Madman เนี่ยมีโอกาสได้ผลในบางเงื่อนไขเท่านั้นเนาะเขาบอกว่ามันไม่ได้ work ตลอดไปนะครับเงื่อนไขที่มันจะ work เนี่ยก็คือว่าผู้นำคนนั้นเนี่ยต้องดู ต้องคลั่งหรือว่าแบบต้องสุดโต่งในแค่บางเรื่องเท่านั้นแทนที่จะแบบสุดโต่งในทุกเรื่องนะครับพอผู้นำบางคนที่มันสุดโต่งกับทุกเรื่องเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าน้ำหนักของการสุดโต่งหรือความคลั่งหรือว่าการออกกฎหมายตรงนั้นน่ะมันก็เลยน้ำหนักมันก็เลยหายไปนะครับมันเหมือนคล้ายกับเป็นคนไร้เหตุผลคนหนึ่งนั่นเองสุดท้ายก็กลายเป็นว่าความเสี่ยงตรงเนี้ยเรื่องของ Madman Theory เนี่ยของทรัมป์นะครับก็อาจจะเป็น สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าไปต่อรองใช่ไหมแต่ก็หลายๆคนก็บอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าทรัมป์มันทำจริงๆคือแบบถ้าสมมติว่าไปต่อรองแล้วก็สุดท้ายแล้วก็หรือว่าแบบไม่ยอมต่อรองเลยหรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วทำขึ้นกำแพงภาษีแบบนี้จริงๆแน่นอนมันจะต้องแบบสินค้าแพงขึ้นทันทีใช่ป่ะเงินเฟ้อกลับมาอุปสงค์หดตัวตลาดหุ้นเนี่ยตกแน่นอนอย่างวันนี้ก็ตกละ ความสัมพันธ์กับพันธมิตรต่างๆก็ทรุดหนักก็อาจจะเกิด depression เนาะมีอีก theory หนึ่งทฤษฎีสมคบคิดเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะขึ้นกำแพงภาษีเพื่อที่จะทำให้เกิด depression เป็นเหมือนคล้ายกับกระตุ้นให้เกิด depression แล้วไปกดดันเฟดให้ลดดอกเบี้ย เพื่อที่จะทำให้เกิดภาวะที่แบบว่า ไอ้ภาวะคนตกงานอะไรครับ เยอะๆกลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ไซเคิลของการแบบบิวนะครับอสังหาดอกเบี้ยต่ำแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคนก็จะซื้อบ้านได้เยอะขึ้นเนาะก็จะเป็นการบิวขึ้นมาแล้วก็ทำให้เข้าสู่ ช่วงยุคที่ตลาดหุ้นเติบโตอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้เหมือนคล้ายกับเป็นการฉีดสเตียรอยด์ให้กับตลาดเพื่อที่แบบจะให้มันแบบตายก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยฟื้นขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับคือแบบเขาบอกว่าเป็น theory เบื้องหลังนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงไม่จริงมันไม่มีหลักฐานนะแต่ว่าเป็นเขาพูดกันอะไรประมาณนี้นะครับผม ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยคิดอะไรอยู่เนาะ กลยุทธ์เนี่ย ถ้ามัน work แล้ว หลายๆประเทศไปเจรจาและมีการพูดคุยกันอย่างมีเหตุผล แล้วก็สุดท้ายแล้วมีการตกลงกันได้อะไรเงี้ยครับสุดท้ายมันก็อาจจะแบบเป็นการพูดคุยกันแล้วก็ลดในบางส่วนเพิ่มบางส่วนให้มีความสมดุลกันอะไรประมาณนี้ก็อาจจะจบไปนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า มัน ไม่จบแล้วมันกลายเป็นว่า มันยืดยาว แล้วก็ กลายเป็นกำแพงภาษีที่สุดท้ายแล้วไม่มีใครชนะเลยในสงครามการค้าครั้งเนี้ย มันต้องแลกมาด้วยอะไรมันต้องแลกมาด้วยแบบเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับแล้วประเทศไทยเอง จะมีผลขนาดไหนอันเนี้ยเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับนี่เป็นทฤษฎีเบื้องหลังครับที่นำมาฝากกันวันนี้ Madman Theory ครับผม
โหฟังแล้วก็ คือมันเดายากเนาะอันนี้มันก็ ถ้าพูดกันกลางๆพี่ว่ามันผสมกันหลายอย่างไหมมันมีเรื่องของ zero sum game
อืม
Madman Theory มันมีทั้งความเป็นเชิงรัฐศาสตร์เชิงเศรษฐศาสตร์
อืม
แล้วก็อีก การทูตโอ้หลายกระบวนท่า
หลายกระบวนท่ามากนะ
มากๆหลายกระบวนท่าซึ่ง
แล้วก็มีคนพูดว่าเฮ้ยทรัมป์มันไม่โง่นะต้องบอกงี้อะ
มัน ไม่
ต้องบอกว่าทรัมป์มันไม่โง่นะเว้ยอะไรเงี้ยต้องบอกว่าแบบมันก็ต้องมีแผนมันก็ต้องมีคนที่แบบให้คำปรึกษามันใช่ไหมมันคงแบบไม่ทำอะไรแบบ ห่ามๆโดยที่ไม่วางแผนก่อนหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละ
นะอีลอนมัสก์นั่งยิ้มเพลย์อยู่
อีลอนมัสก์เขามีข่าวแล้วนะบอกว่าจะกลับไปดูเทสลาละไม่เอาละดอชนะครับ
อ่า
หุ้นเทสลาก็เลยขึ้นนะ
อืมแต่เห็นว่าเหนื่อยมากใช่ไหมคะสุดแม้กระทั่งเอาจริงนะนักธุรกิจที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกนะ
ใช่
เมื่อมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองก็ยังรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะต้องเอายาหม่องตาถ้วยทองนี่โฆษณา ราคาถูกซะหน่อย
ไม่หรอกผมมองว่าอีลอนไม่ควรเข้าไปยุ่งตั้งแต่แรก คือ วิธีเดียวที่จะทำให้ หุ้นเทสลาไม่ถูกกระทบจากการทำงานของอีลอนกับดอชแล้วก็กับทรัมป์เนี่ยก็คืออีลอนต้องขายหุ้นเทสลาให้หมดเปลี่ยน CEO ก็ไม่ได้นะ ต้องขายหุ้นเทสลาให้หมด แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวเลยแล้วก็ตัวเองก็ไปทำการเมืองอะไรก็ตามก็ทำไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตราบใดที่เขายังพูดถึงหุ้นใหญ่อย่างถึงแม้ว่าเนี่ย ใครพูดถึง CEO ของ X มั้ง ไม่มีอ่ะก็ยังเป็นบริษัทของอีลอน มัสก์อะไรเงี้ยคนก็จะคิดถึงแค่นั้น เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะลบภาพได้ก็คือต้องขายหุ้นแต่ว่าผมว่าเขาไม่ขายหรอกมันเป็น life work ของเขาอ่ะ เขาไม่มีทาง ขายได้แต่ก็ไม่แน่หรอกนะคือตอนนั้นเขายังขาย10 2ได้เลยเนาะเขายังขาย PayPal ได้เลย
จะย้อนไปนี่ก็นานแล้วนะคะเป็นทศวรรษแล้วนะคะ เดี๋ยว
แต่เขาคงไม่ขายหรอกผมว่าเขาน่าจะผูกพันกับเทสลาพอสมควรเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียง
บริบทอะไร คือในมุมหนึ่งอะนะพี่ในเมื่อเป็นคือสมัยนั้นนะอาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่สุดนะอันนี้มองกลางๆหมายความว่ามันก็ยังมีคนที่มีศักยภาพในการ buy out อะเนาะ แต่ว่า
อืม
<laughs> ตอนเนี้ยแต่ละ X เนี่ยอาจจะเป็นไปได้เนาะแต่ Tesla หรืออะไรแบบเนี้ยคือคนที่จะมีศักยภาพจริงๆแล้วมา take over เนี่ยมันต้องอยู่ในรูปแบบของ corporate ทั้งนั้นอะแล้ว
อืม
ดูซ้ายดูขวาอาจจะจีนมาซื้อเงี้ยหรอมันก็เอ้าไม่แน่นะแต่ว่ามันก็ดูคือความยิ่งเราแหมยิ่งสูงยิ่งหนาวจริงนะในมิตินึงนะพูดกลางๆอะไร
อืม แล้วก็ไอ้ก็มีข่าวเรื่องแบบ TikTok จะโดน Amazon ซื้อเนาะ
น่าสนใจเลย
อืม ก็ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ อันนี้เป็นหมากที่น่าสนใจคือ Amazon หรือ Microsoft อะถ้าซื้ออะมันเป็นหมากที่น่าสนใจมากเพราะว่า Microsoft เองก็มีจุด ที่พอจะสามารถทำได้เหมือนกันคือแต่ว่า Microsoft อะ ต้องบอกว่าเขาไม่ได้เก่งพวกแบบ สร้างแพลตฟอร์มหรือว่า entertaining อะไรพวกเนี้ย เขาจะเป็นเหมือนคล้ายกับองค์กรเพื่อองค์กรแหละเป็น B2B อะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบ customer สักเท่าไหร่อ่ะคือเราเห็นผลิตภัณฑ์ customer ของเขาส่วนใหญ่ก็จะ fail เนาะ <laughs> Zune อะไรเงี้ยอย่างเป็นแบบโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ Microsoft Phone อะไรเงี้ย เออส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่รอด ก็เลยรู้สึกว่าอะ Microsoft ถ้าซื้อ TikTok อะซื้อได้แต่คงไม่ก็คงไปไม่รอด แต่ว่าถ้าสมมติแบบ Amazon ซื้ออะเออไม่แน่ ไม่แน่เพราะว่าเขาก็มีพวกแบบ Amazon Prime มี อะไรอะ มี infrastructure ข้างหลังอะเออมีแบบพื้นที่ cloud อะไรเงี้ยเออแต่ว่าอะ Microsoft ก็มีแต่ว่า Amazon ก็ยังมีความน่าสนใจของเขาอยู่ ที่แบบเออยังพอที่จะเห็นภาพว่า ถ้าเขามาทำมันจะเป็นยังไงน่าสนใจดี
นี่นะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวเรารอเรื่องราวอาจจะเป็นภาคต่อเปล่านะ episode หน้าเดี๋ยวต้องรอฟังนะพี่โสพลนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณท่านมากแหมเราหายไปประมาณ2 วีคกลับมาครั้งหวังว่าจะไม่ลืมกันซะก่อนนะคะแต่ถ้าลืมไปฟัง Tell Me Why ได้นี่หลาย EP
Tell Me Why ช่วงนี้มากันบ่อยๆนะเพราะว่าอัดกันเยอะมากนะครับผม
รัวๆนะคะอ่ะ
อัดกันรัว
ตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังมากนะคะที่อยู่ฟังเราเมาส์แตกกันแล้วก็ในโอกาสหน้าเราจะพาทุกท่านไปพบกับอะไรนะคะเรื่องราวเด็ดๆจะเป็นสตาร์ทอัพหรืออยู่ดีๆมาเรื่องการเมืองเดี๋ยวติดตามเรานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ๆสวัสดีครับ